สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ กับคำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันนะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ ขออำนวยอวยพรให้มีความสุขพลานามัยแข็งแรงค่ะ เข้มแข็งกายใจแข็งแกร่งนะคะ มุ่งหวังสิ่งใดรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความสุขค่ะ ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ คู่เขาหรือเธอเป็นใครไปเกี่ยวข้องกับใคร ภาพรวมนะคะ อืม ภาพรวมนะพิจิกค่ะ ผู้ขยันนะคะ ขยันหางานนะก็ได้งานก็ได้ทำงานเล็กๆที่เรียกว่ารักนะคะ งานนั้นก็ได้พบกับ คนรักนะ พบรักถูกใจก็ได้แต่งงานแล้วนะก็ขยันหา งานต่อไปค่ะ งานนี้ก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับ เครื่องจักร ยนต์กลไกนะคะ ก็ได้มีการเงินเข้ามาเล็กๆผสมน้อย ก็ได้บริหารการงานนะคะ ขยันหางานนะคะกรรมอาชีพค่ะนะ กรรมะนะคะยศศักดิ์ตำแหน่งเลย ก็ได้ลาภ จากความขยัน งานนี้ ก็ต้อง ออกหางานนะคะได้พบกับ หุ้นส่วนคู่ค้าด้วยนะคะ ขยันค่ะ เหน็ดเหนื่อยบ้าง ก็จะได้พบกับความมั่นคง นะตนเอง กับการที่ ต้องลงมือทำด้วยนะคะ ไปเกี่ยวข้องกับ เพศตรงข้ามอันนี้ก็ได้พบรักที่ถูกใจก็ได้พบกับ ทหารตำรวจนะคะร่างกายกำยำแข็งแรงตัวใหญ่ๆนั่นแหละนะคะ ตนเองก็ ตัวเล็กๆนะรูปร่างสันทัดนะขยันหางานก็ งานเข้าเลยก็ได้เริ่มต้น พบรักได้แต่งงาน ติดต่อค้าขายต่อไปค่ะ มีเล็กๆเข้ามาผสมน้อยก็ได้ เพิ่มฐานะการงานให้มั่นคงค่ะ ก็ยังคง สอดส่องเพื่อนบ้านนะว่าเพื่อนบ้านเขาทำอะไร แอบส่องนะนะ วัดอะไร โอ้โห โอ้โหนะ อ่ะนะ วางไพ่ให้หมดก่อน อสุรินราหูวัดเกิดอะไรขึ้นไปเกี่ยวข้องกับอะไร อสุรินราหูนะคือตนเองเลยนะคะเนี่ยนะไปเกี่ยวข้องกับพันธุความมั่นคงนะคะ อ่า สิ่งที่อยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะอ่าความอยากนะนะอ่าอยากอะไรอ่าการงานนะก็มั่นคงแล้ว มีคู่ก็ได้เริ่มต้นอุ้มท้องตั้งครรภ์ผ่าคลอดแล้ว อ่าอันนี้ก็ขี้หงุดหงิดนะขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย อ่าอยากได้อะไรต้องได้นะนี่มันอยู่ในเบื้องลึก ที่ไม่เปิดเผยนะนะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากอะไรคู่ก็มีแล้ว อ่าเป็นคนมีเสน่ห์ยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงนะโดยไม่เปิดเผยนะอ่ามีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม อ่ามีจริตเย้ายวนนะคะทั้งชายและหญิง ก็ บุคลิกที่เห็นคนตัวเล็กเอวบางร่างน้อยแต่ข้างในนี่นักเลงนะ ก็ได้พบกับ คู่ก็ ผิวเข้มๆมาตัวใหญ่ๆนั่นแหละนะคือคู่ก็ได้พบแล้วก็ผูกพันมั่นหมาย สร้างครอบครัวร่วมกันก็จะอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าแต่ตนเองนี่ก็สิ่งที่ ปรารถนานะอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นก็คือ การงานนะคะต้องแข่งขันที่ตนเองนั่นคือความอยากนะ แข่งขันอะไรก็ไม่เท่าแข่งที่ตนเอง ลาภผลนะการเปลี่ยนแปลง ก็ต้อง อยู่ที่ตนเองนะคะจะรุ่งเรืองนะ เพื่อความสำเร็จชัยชนะที่จะได้มา ก็ต้อง ลงมือทำเองนะคะ เพราะว่า มีพื้นฐานจาก ธุรกิจการงานที่มั่นคงแล้วนะ อันนี้ก็มีครอบครัวมีลูกหลานบริวารแล้วเหลือเพียงการ ตั้งหลักใหม่ พึ่งพาตนเองนะคะ ความอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่มีใครมารู้จักตัวเราเท่าตัวเราเองนะคะ การแข่งขันนะ ที่ตนเองนะไม่ต้องใจร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายทะเลาะกับใครไม่เท่าทะเลาะกับตนเอง ก็ตั้งหลักใหม่นะคะ นี่แหละค่ะต่อสู้เลยค่ะที่ตนเองวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเริ่มต่อสู้กับสิ่งที่ปรารถนานะคะการงานลาภผล ต้องใช้ ความเชี่ยวชาญชำนาญนะที่ช่ำชองนะ รู้ทันอะไรไม่เท่ารู้จักใจของตนเองนะคะ Where ที่ไหน นะที่ไหนก็ การเดินทางการติดต่อนะญาติเยอะนะคะ นะการงานอาชีพเนี่ย การงานก็ได้เป็นหัวหน้างานนะคะการเดินทางค่ะ ก็จะได้พบกับญาติมิตรพี่น้อง การค้าขายใกล้ๆการเดินทาง ก็ได้เป็น หัวหน้างานนะคะ Where ที่ไหนนะ The world เสาในเรือนเสาสัจจะญาติเยอะนะคะต้องเดินทางติดต่อค้าขาย ความอุดมสมบูรณ์มาเยือนพอใจในสิ่งที่ดีที่มีนี่นะก็ยินดีในสิ่งที่ได้แล้วก็ได้พบเนื้อคู่นะคู่คนไกล ก็ แต่งงานนะ ความอุดมสมบูรณ์ก็ได้เป็นหัวหน้างานงานนี้ก็ งานใหญ่นะคะติดต่อผู้คนไกลๆมา ตนเองก็ได้เป็นผู้บริหารจัดการนะคะ ก็ได้ ทำทั้งการงานเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม บริหารจัดการนะผู้คน ให้เกียรติยกย่องนับถือด้วยสติปัญญาความสามารถนะปล่อยวางอุเบกขาบ้างก็ลดภาระได้นะเพราะการงานนี้งานใหญ่นะคะตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ ก็จะเกิดความมั่นคงของธุรกิจที่ทำนะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับคนไกลๆงานนี้ก็สบายนะคะอย่าได้แคร์นะแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมเอาใจวัยรุ่นนะเอาใจตลาดนะคะก็ได้พบกับความสำเร็จความรุ่งเรืองจากการงานโดยการที่เป็นนักต่อสู้นะคะ มีปัญหาอะไรก็เข้าหาท่านพ่อพี่เพื่อนนะคู่นี้ก็มีเกณฑ์เป็นทหารตำรวจนักปกครองเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอันนี้ก็ได้แต่งงานมีบุตรร่วมกันแล้วนะคะ ได้แต่งงานนะรักจริงหวังแต่งนะคะ ท่านพ่อพี่เพื่อนนี่รักเดียวใจเดียว ที่ไหนนะก็ อยู่รายล้อมกับญาติมิตรพี่น้องนะญาติเยอะนะคะ เสาในเรือนเสาสัจจะญาติเยอะค่ะ ร่วมชุมนุมกันกับการค้า งานนี้ก็เกี่ยวข้องกับ การงานกสิกรรมงานเกี่ยวข้องกับการแต่งตัวนะ ทันสมัยค่ะ งานเทคโนโลยีงานออนไลน์ก็ดีการเดินทางก็จะทำให้ได้พบกับ ความสำเร็จนะคะชัยชัยชนะที่ได้มาด้วยการลงมือทำเองด้วยการบริหารนะ เว้นเมื่อไร เมื่อไรเศรษฐกิจ จะดีขึ้นนะนะ ที่ต่อสู้ดิ้นรนมานะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยนะ จากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญนะนะก็ขึ้นได้ไหมอ่ะยังอีกนะ อ่าก็ ไม่ยอมแพ้นะแต่ก็ต้องยอมแพ้เพราะเศรษฐกิจมันเป็นเช่นนี้นะ นะ ใช้วันเวลาค่ะหนึ่งปีครึ่งค่ะอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาวไปเลยค่ะกับการต่อสู้กับอุปสรรค ปัญหา การเปลี่ยนแปลงทั้งการงานและลาภผล เว้นเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะดีขึ้นนะการเงินจะได้ร่ำรวยเหลือกินเหลือใช้ร่วมกับคนรักร่วมกับคู่ค้าเพื่อนสนิทมิตรสหาย เมื่อไหร่จะดีขึ้นก็ที่มีอยู่แล้วก็ ยังคงได้จากคู่นะคะตนเองก็หาได้แล้วก็ได้จากคู่มาร่วมกันเก็บออมหาได้แต่ถ้าจะมุ่งไปเพื่อ ต่อสู้ฝ่าฟันกับเศรษฐกิจนะคะก็เป็นเหมือนกันนะนะภาวะเศรษฐกิจยังฟุบแฟบอยู่ ไม่ประมาทนะวันเวลาก็จะคลี่คลายแก้ไขปัญหาไปเองแล้วก็ทำงานไปด้วย บริหารการเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัดก็ พักผ่อนไปด้วย นะ ที่ทำอะไร เกี่ยวกับการงานนี้ก็บริหารจัดการเก็บออมเงินนะคะ ก็ได้เป็นเศรษฐีขี้เหนียวนะ ก็จะได้การเงินจากการงานที่แข็งขันขยันนะโชคดีงานเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรกลไกนี้ดีนะงานนี้ก็ได้จากงานเกี่ยวข้องทหารตำรวจนี่ก็ดีนักปกครองนะคะ ก็จะได้มีการเงินเก็บออมวันเวลาก็จะคลี่คลายไปเองนะคะเว้นเมื่อไหร่นะ หนึ่งปีครึ่งค่ะกับการงานลาภผลแล้วก็ การเงินนะคะ การเงินนี่ก็การได้ พบกับคู่รักคนรักนะ คู่ที่ดีนะการแต่งงานนี่ก็ทำให้ เงินของ เธอเงินของฉันมารวมกันก็ได้ช่วยกันแก้ไขบรรเทาเศรษฐกิจที่ยัง ไม่ฟื้นได้นะคะหนึ่งปีครึ่งค่ะ มันมันเพียรอ่ามันเพียรเก็บออมนะการเงินรายได้ที่ได้มานะคะรู้คุณค่าทุกบาททุกสตางค์ใช้อย่างประหยัดค่ะ ห้าว เอามาแล้วนี่ อรินะคะอุปสรรคปัญหา อ่ามันโทษกรรมเก่าไม่ได้นะอ่าภาวะ เศรษฐกิจฟุบแฟบอ่าไม่มีใครในภาวะสถานการณ์นี้ไม่สู้นะสู้ทุกคนกันนะ นะ ทั้งเราและผองเพื่อนอ่านี่ก็เราอีกนะเนี่ย สุรินทราหูพยามารผู้เรืองเดชนะพอใจในสิ่งที่มีไหมยินดีในสิ่งที่ได้ไหม อ่ะนี่ก็พอใจแล้วในเรื่องคู่นะ ได้พบคู่ที่เป็นมิตรแก่กันมั่นคงค่ะ ตัวใหญ่ๆผิวเข้มๆนะ ตัวโตๆนั่นแหละคู่ของเขา พบแล้วก็ได้ ผูกพันมั่นคงแต่งงานแล้วพอใจมากเลยคู่คนนี้ได้มีบุตรร่วมกัน คนตนเองก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชาย ดูแลข้าวปลาอาหารนะคะ อ่อนโยนหวั่นไหวอ่ะหวั่นไหวไปตามเศรษฐกิจภายนอกเขาจะเป็นยังไงช่างเขา เราเองจากที่ขึ้นสู่สูงร่วงลงสู่สามัญชนก็อยู่เงียบๆก็ได้ ทำการงานเงียบๆเกี่ยวข้องกับการแข่งขันขยันนะ สุขภาพแข็งแรงวางแผนนะก็ได้ทำงานเงียบๆกับ work from home ก็มีคู่ค้ามา ติดต่อนะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะทำมาค้าขายเนี่ยหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะทำการค้าได้ลาภผลจากเลือดลมแข็งขันขยันของตนเองแล้วได้มีผู้คนมา ทำงานไปด้วยนะพักผ่อนไปด้วยนะก็ได้พบกับ ความสำเร็จนะงานนี้ก็ทำตามลำพังนะผู้คนก็แวะเวียนไปมา งานเกี่ยวข้องกับสุขภาพรู้จักตัวตนของตนเองยังไม่เท่ารู้จักที่ตัวเรานะคะอันนี้ก็มีปัญหา กับเพื่อนบ้านนะก็ไม่ต้องไปสนใจนะเพราะตนเองนี่ก็ พอใจในสิ่งที่มีนะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรก็ได้ครบแล้วได้ทั้งคู่ได้ทั้งงานหลักแหล่งที่อยู่อาศัย บริหารจัดไปจัดการไปนะมีทั้งการงานที่เกี่ยวข้องกับ ที่ตนเองไปเป็นผู้บริหารจัดการนะก็วางแผน ไม่ก่อหนี้สินนะคะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นี่มันเงียบนะ ก็วันเวลาก็จะคลี่คลายไปเองนะคะ how ยังไงวิธียังไง ก็บริหารในสิ่งที่มีนะคะอันนี้ตนเองก็ผูกพันมีครอบครัวแล้วมีบุตรหลานร่วมกันได้พบคู่นี่ก็เป็นคู่มิตร ที่ดีแก่กันนะคะมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันนะคะดูแลเอาใจใส่กันดี คำถามสุดท้ายแล้วค่ะคำถามเด็ดอยู่ที่ why ทำไม ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ต้องสู้ค่ะ เป็นนักต่อสู้ชีวิตนะ ปรารถนาสิ่งใดได้มา ถ้า ไม่ลุย ก็ไม่มีอะไรมาง่ายๆนั่นลุยค่ะบริหารจัดการ เป็นหัวหน้างานบุกลุย คนที่ไม่ยอมแพ้นะยอมแพ้บ้างก็ไม่เป็นไรนะบางสิ่งบางอย่าง แพ้ก็ไม่เสียหายอะไร การไม่ยอมแพ้นี่นะก็บริหารไปให้ประสบกับความสำเร็จนะคะอยู่ในช่วงเหน็ดเหนื่อยค่ะ นะ ตนเองค่ะไปเกี่ยวข้องกับอริอุปสรรคปัญหาการแข่งขันการเปลี่ยนแปลงชีวิตการโยกย้ายการงานลาภผลที่จะได้นี้ก็ต้องแข่งขันที่ตนเองนะคะผูกพันเหนียวแน่นเลยชีวิตจิตใจนี้ ก็ต้อง ทำตนเองไม่ได้นะต้องมีคู่ด้วยนะทหารตำรวจนักปกครองไปพบคู่เนี่ยนะบึกบึนแข็งแรงตัวใหญ่ๆนะนะ ก็เดินทางร่วมกัน มีปัญหาอะไรนะก็เข้าหารุ่นพ่อพี่เพื่อนก็คนรักของเราด้วยเนี่ยนะพี่น้องเนี่ยก็เหมือนกันมาเจอกัน ก็บุกต่อไปก็มีการเงินเข้ามารถหลักทรัพย์บ้านที่ดินพร้อมบริหารการงานไปนะคะก็ได้ แก้ไขปัญหาได้ก็อย่าใช้อารมณ์นะคะ มีความเชี่ยวชาญมุ่งมั่นงานนี้ขยันก็ไม่มีวันจนนะคะการเงินนี้ได้มาจากความเชี่ยวชาญก็ได้เป็นเศรษฐีนะเป็นเศรษฐีขี้เหนียวนะคะก็แบ่งปันไปด้วยนะไปไหนไกลๆไปวัดวาอารามก็ ทำบุญสุนทานด้วยนะคะกับการเดินทาง ก็จะได้ลาภ ลาภจากการที่ได้ เป็นผู้ให้ด้วยนะแก้ไขปัญหา กับ สิ่งที่เข้ามานะคะปรับตัวเข้าหากับสถานการณ์อรุมอร่วยนะคะ ทัศนคติตนเองก็เปลี่ยนแปลงได้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะ การเงินนี้ก็ได้มาจากงานออกท่าออกทางงานคำพูด ชีพจรลงเท้านะคะต้องเดินทางติดต่อบริหารการงานอ่ะก็มีการแข่งขันกับเพื่อนบ้าน ไปทำอะไรเหมือนกันนะก็มีการแข่งขันค่ะ เกิดการขัดแย้งกันขึ้นนะก็ เราก็บริหารการงานของตนเองไปนะคะทำอะไรเหมือนกันเราก็ จัดแจงบริหารปรับทัศนคติ ทำอะไรใหม่ๆนะคะกับสถานที่ ของตนเองอ่ะก็จะพบกับความสดใสรุ่งเรืองมีความสุข โชคดีนะคะในบั้นปลายของชีวิตนะคะพบคู่นี้ก็ได้ พบกับคู่ที่มาสนับสนุนการงานนะได้พบคู่อีกถิ่นที่หนึ่งมาเจอเจอกัน นะอันนี้ก็ มีความสุขดีนะคะการได้แข่งขันเออ ชอบแข่งขันค่ะ นะตนเองค่ะไปเกี่ยวข้องกับอรินะผูกพันเหนียวแน่นมั่นคงกับอริอุปสรรคปัญหาฝ่าฟันต้องสู้ค่ะชอบการแข่งขัน นะแต่แพ้บ้างก็ไม่เป็นไรนะ อืม เพื่อความสุขสงบสันติสุข ที่ใดนะก็ที่ใจเรานั่นแหละนะเนี่ย สุขสงบ นะ ที่หวั่นไหวและไหวหวั่นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะชอบแข่งขันนะ ก็ได้พบกับลาภ ที่ได้มาจากการแข่งขันนะ ต้องแข่งขันที่ตนเองก่อนนะ เออ เป็นตัวของตนเอง ชนะการแข่งขันก็คือชนะที่ตนเองก่อนนะ ไม่ใช่ไปชนะเพื่อนบ้านนะ ไม่ใช่ค่ะ Why ทำไมนะคะ ตนเองไปเกี่ยวข้องกับ การต้องสู้จึงจะชนะ แต่ถ้า พ่ายแพ้บ้างก็ไม่เป็นไร ได้เรียนรู้เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ อันนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ ภายนอกดู แสดงออกกล้าวกล้าวนะ แต่ข้างเออข้างในนะคะ แสดงออกมาแบบ กร้าว ห้าวห้าวหน่อยนะแต่ข้างนอกเขาเอวบางร่างน้อยนะคะ ดูขัดแย้งกันนะแต่ก็เป็นมุมความสุขของเขาอะนะ สุขที่ได้แข่งขัน แข่งขันกับตนเอง compassion ปรองดองนะ เมตตาตนเองอ่าเมตตาสงสารที่ตนเองก่อนนะ ก่อนที่จะเมตตาสงสารใครนะ ชอบเอาชนะนะนะอ่า forgiveness นะ อภัยที่ตนเองไม่ใช่ที่ใครนะ คนที่แข็งแกร่งเท่านั้นนะ จึงจะให้อภัยที่ตนเองก่อน แล้วส่งต่อการให้อภัย ถึงคนอื่นและเพื่อนบ้าน forgiveness fluidity นะสายน้ำไม่มีวันหวนคืนนะ สายน้ำไม่ไหลกลับนะคะ อันนี้อย่าไหลไปตามอารมณ์นะ อารมณ์เอาแต่ใจ เหมือน นะ จะว่า เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่นะ fluidity สิ่งเก่าๆ ไหลออกสู่แม่น้ำสายธารเย็นใจนะคะ สายน้ำไม่มีวัน หวนคืนนะ อย่าไหลไปตามอารมณ์เท่านั้นก็ ชนะแล้วนะคะ ชนะอะไรใดๆไม่ใช่ ชนะควบคุมอารมณ์และความคิดของตนเองได้ก็ชนะมีความสุขค่ะ